สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงนะครับ และยุคนี้นะครับ ถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ปัจจุบันอายุ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ มีดของท่านก็ถือว่า สร้างชื่อมากนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นี่ ลูกศิษย์ลูกหานี่ ทั้งเก่าและใหม่นะครับ ต่างเสาะแสวงหานะครับ ในหลายๆรุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ มาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือติดต่อผมแล้วนะครับ ไม่ได้รับความสะดวก ซึ่งช่วงนี้ก็ นะครับ หลายๆท่านก็ นะครับ มีโทรเข้ามาไม่รับก็เยอะนะครับเพื่อน ก็คือผมไม่ค่อยสะดวกจริงนะครับเพื่อนนะครับ ก็คือก็อยากจะ คุยกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่านะครับก็ต้องมี มีงานประจำทำด้วยนะครับเพื่อน ดังนั้นถ้าเป็นวันหยุดนะครับ ผมจะสะดวกรับสายนะครับ แต่ถ้าติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพื่อน ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ มีผู้คนเข้าไป ติดตามกันเยอะนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage เนี่ย ก็จะมีนี่นะครับ วัตถุมงคลนะครับ ลงเยอะแยะมากมาย นะครับ พร้อมทั้งมีข้อมูลแน่นๆ ให้เพื่อนๆได้ศึกษาด้วยนะครับ ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองเข้าไปดูศึกษาดูนะครับ เผื่อถูกใจยังไงก็ทักแอดมินเข้าไปเลยนะครับ โอนเงินนะครับ แล้วก็แจ้งสลิปนะครับเพื่อน นะครับ แล้วก็ นะครับ เมื่อ นะครับทางร้านได้ส่งของแล้วก็จะ แจ้งหมายเลขพัสดุแบบนี้เลยนะครับเพื่อนสามารถเช็คได้นะครับคุณโอนเงินมาในคุณได้ของแน่นอน นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เราไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ มีลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็น นะครับขาประจำกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ หลายท่านก็เช่าไปเก็บไปเยอะนะครับดังนั้น ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอ่าอย่าง ล่าสุดก็มีลูกค้าที่ค่อนข้างจะน่ารักนะครับก็คือ นะครับ แอดไลน์มานะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับแล้วก็ ต่อรองราคานะครับนัดโอนเงินนะครับแล้วก็ ผมก็ส่งของให้เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่า แบบนี้นี่โอ้โหคุยกันง่ายนะครับหลายท่านนี่รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยมั่นใจหรือไว้ใจก็ ไม่เป็นไรนะครับเข้าใจครับมิจฉาชีพเยอะนะครับแต่ก็ อยากจะ ให้ลองดูเครดิตนิดนึงนะครับลองเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage นะครับหรือไม่ก็ดูในคลิปนะครับว่า ทำมากี่คลิปแล้วนะครับก็ไม่ได้มีใครไปคอมเมนต์ด่าอะไรนะครับเพื่อนนะครับไว้ใจกันนะครับอย่าไปเช่าสเปซสปะนะครับเช่าที่มีการรับประกันนะครับแล้วก็ นะครับรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับแล้วก็ปรึกษาได้ตลอดนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาพบกับนี่เลยนะครับ มีดที่ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับตอนนี้ก็คนก็เก็บเยอะนะครับ นั่นคือพวกสาริกานั่นเองนะครับสาริกาแหมเงินนะครับ ตอนนี้ราคาแซงรุ่นเก่าๆไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนื่องจาก นะครับสร้างน้อยนะครับแต่ละปีนี่จะมีการสร้างสาริกานี่ออกมาน้อยมากนะครับเพื่อนนะครับ แล้วขนาดเล็กเนี่ยพกพาสะดวกนะครับ อย่างแบบนี้นี่จะเป็นแหมเงินนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามมากนะครับผมเคยได้มาชุดหนึ่งตอนนั้นนี่ผมขายถูกกว่าเกือบสองเท่านะครับของที่เขาเปิดกัน นะครับช่วงนี้ นะครับราคาก็ยังทรงตัวนะครับแต่ผมก็ได้มาแรงนะครับ แต่ผมก็ยังเปิดที่แบบ ยังต่ำกว่าที่เขาขายกันนะครับเพื่อนนะครับมีมาแค่ไม่กี่เล่มนะครับเพื่อนนะครับ คัดสวยมาเลยนะครับ ใครที่สนใจรีบทักมานะครับก่อนจะหมดนะครับ นะครับรับรอง ถูกกว่าหน้าวัดแน่นอนนะครับเพื่อน ต่อไปก็จะเป็นนะครับแหมสามกษัตริย์ก็คือไม้คูณตายพายนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับลองดูนะครับ แบบนี้นี่ราคาไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ พุทธคุณก็คือเจรจาค้าขายนั่นเองนะครับ นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นสาริกาจิ๋วนะครับสาริกาจิ๋วนี่ก็คือ ใบมีดจะยาวเพียงหนึ่งนิ้วเท่านั้นนะครับ ส่วนสาริกาปกติจะเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับยาวรวมสามนิ้ว นะครับแบบนี้นี่ก็คือ นะครับหนึ่งนิ้วยาวรวมสองนิ้วนะครับที่พิเศษก็คือเป็น อ่าเป็นงานะครับด้ามและฝักทำจากงานะครับแล้วก็กล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นมีดวาระ พิเศษของวัดสร้างนะครับนั่นคือรุ่นมหากฐินปีหกสามนั่นเองนะครับจำนวนการสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ หมายเลขสี่สิบสองนะครับเพื่อนนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับด้ามงาฝักงานะครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะแพงมากนะครับถ้า นะครับ อยากจะบูชาเป็นแบบด้ามงาฝักงาแต่ยัง สู้ราคาไม่ไหวแบบนี้นี่เบามากนะครับเล่มนี้นี่ผมเปิดบวกบางๆนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่าได้มาไม่แรงนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับสนใจก็เข้าติดต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอาที่สะดวกแหละครับก็คือ Facebook Fanpage นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ มีดทรงปลาหมอนะครับกล่องเดิมแบบนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ ถือว่าเป็นไตรมาสปีหกหนึ่งนะครับปลุกเสกไตรมาสปีหกหนึ่งนะครับแล้วก็ นะครับรับมีดตอน งานกฐินนั่นเองนะครับ ปลายปีหกหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าส่วนใหญ่เราก็เจอถ้าเป็นหน้าเกี้ยวก็จะหน้าเกี้ยวทั้งสองฝั่งถ้าเป็นน่องสิงทรงเครื่องแบบนี้ก็จะเป็นน่องสิงทั้งสองฝั่งแต่เล่มนี้พิเศษนะครับอีกฝั่งเป็น หน้าเกี้ยวอีกฝั่งเป็นน่องสิง นะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ จำนวนการสร้างเพียงสิบสองเล่มเท่านั้นนะครับแต่ที่เป็นเล่มหนึ่งนี่มีสองลายแบบนี้นี่หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับใบทองเหลืองสร้างสิบสองเล่มนะครับ ไม้ขนุนตายพราย นะครับกล่องเดิมนะครับสภาพสวยกริปนะครับ ใครที่ชอบของหายากนะครับแบบนี้เลยนะครับต่อโค้ด พัดแล้วก็หมายเลขเจ็ดแล้วก็ต่อจระเข้หนึ่งตัวตรงนี้แล้วก็ สองตัวตรงนี้นะครับมีจระเข้สามตัวนะครับเพื่อนนะครับ สภาพสวยมือหนึ่งนะครับใครที่สนใจนะครับ ทักแอดมินไปเลยนะครับเพื่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นของหายากนะครับตอนนี้นี่ นะครับ มีคนถามทักมาถามผมเยอะนะครับนั่นก็คือ มีดวัดปีหกหนึ่ง นะครับ ห้านิ้วนะครับรุ่นประสบการณ์นะครับ อย่างเล่มนี้ก็นะครับ ก็เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับพิเศษก็คือไม้กระพี้เขาควายนั่นเองนะครับ มีรอยจานที่ฝักทั้งสองด้านนะครับเป็นเป็นลายมือหลวงพ่อนะครับไม้กระพี้เขาควายนี่ถือว่าเป็นไม้แพงอันดับสาม นะครับแพงกว่าไม้สักนะครับเพื่อนๆนะครับเนื่องจากลายไม้เนี่ยจะออกมาสวยงาม แบบนี้นั่นเองนะครับ นะครับ ดูจากลายไม้นี่นะครับเหมาะที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับเพื่อนนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เหมาะที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้นะครับเพื่อน นะครับ หายากแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับ ผมบุกน้องมันจน ไม่รู้จะหาที่ไหนมาส่งผมแล้วนะครับ แต่เคยได้มาชุดหนึ่งรัวๆนะครับประมาณสิบกว่าเล่มนะครับตอนนี้นี่เหลือเข้ามาแค่เล่มเดียวนะครับ ใครที่ นะครับสนใจนะครับทักแอดมินไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดวัด ปีหกสี่ที่อยากนำเสนอก็คือ ตอนนี้เนี่ยผมมีเข้ามาทั้งหมด อ่าห้าลายเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะสะสมเป็น เซตนะครับอ่าเริ่มจากลาย แรกเลยนะครับก็คือน่องสิงนะครับก็จะไล่ไปจาก นิยม น้อยไปหานิยมมากนะครับ น่องสิง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าเกี้ยวนะครับอันนี้ปีหกสี่ทั้งหมดนะครับ หน้าเกี้ยวนะครับ ต่อไปก็จะเป็น กงจักรนารายณ์นะครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสมาเต็มใบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ และที่นิยมสุดก็คือเสมาครึ่งใบแบบนี้นะครับเพื่อน นะครับ สำหรับใครที่นะครับท่านใดที่อยากจะสะสมเป็นเซตนะครับ เรามีมาแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันหายากนะครับ ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ นะครับน่องสิงกับเสมาเต็มใบเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตอนนี้มันไม่เกี่ยวกับหายากไม่หายากแล้วครับมันอยู่ที่ว่าจะจะเจอไหมแต่ไม่เหมือนหกสามนะครับ ต้นปีหกสามลงไปเนี่ยก็ถึงจะบอกว่านะครับ เสมาครึ่งใบนี่พลิกแผ่นดินหากันเลยทีเดียวนะครับคนเก็บเยอะนะครับพอช่วงหลังนี่พอรู้ว่า นิยมเขาก็เลยตีออกมาค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับดังนั้นราคาผมจึงเปิดในราคาเดียวกันหมด นะครับ ดังนั้นมันไม่เกี่ยวนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีลายไหนเท่านั้นเองนะครับ นะครับบางคนนี่มีทุกลายไม่มีน่องสิง นะครับก็หาน่องสิงอยู่นะครับ บางคนนี่ก็มีทุกลายก็ยกเว้นหน้าเกี้ยวนะครับก็หาหน้าเกี้ยวแบบนั้นเองนะครับ จะไม่มีลายไหนที่หายากที่สุดนะครับสำหรับปีหกสี่ นะครับเขาน่าจะตอกมา ตอกลายออกมาใกล้ๆกันนะครับอันนี้เท็จจริงประการใดไม่ทราบนะครับแต่ เท่าที่ผมเห็นมาในอย่างเสมาเต็มใบนี่เยอะนะครับที่ผม นะครับแล้วก็น่องสิงเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมนี่มีน้อยจริงๆก็คือหน้าเกี้ยวกงจักรนารายณ์แล้วก็เสมาครึ่งใบนั่นเองนะครับที่ผมนะ นะครับดังนั้นใครที่อยากจะสะสมให้ครบห้าลายนะครับเป็นเซตก็รีบทักเข้ามานะครับผมมียอดแค่ ประมาณเหลืออยู่แค่สามชุดนะครับ สามชุดนะครับใครที่อยากได้นะครับ ก็ทักมาเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นเจ็ดนิ้ว นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ที่พิเศษกว่าก็คือ นะครับเป็นไม้พยุงนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับเป็นไม้พยุงนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ชุดไม้พยุงเนี่ยมีน้อยที่สุดนะครับแล้วหายากที่สุดนะครับ จะอยู่กับมือใหญ่ๆหรือไม่ก็ลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับอย่างเราๆท่านๆเนี่ย ที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยโอกาสที่จะไปได้แบบนั้นนี่ ยากนะครับแล้วก็แพงด้วยดังนั้นใครที่มองหาอยู่นะครับ ทักมาเลยนะครับอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ผมมีเป็นกงจักรนารายณ์สองแล้วก็นาคเกี้ยวยันครูหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบทักมานะครับส่วนเก้านิ้วแบบนี้นี่ เก้านิ้ว ยันตรีนะครับเขาบอกว่าลายตอกเนี่ยคล้ายๆปีหกสองนะครับ ซึ่งหายากเช่นกันนะครับเป็นไม้พยุงนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้พยุงเก้านิ้วนะครับก็อันนี้ก็ลูกค้าสั่งจองสั่งให้หานะครับ ก็ได้ เจ้าของแล้วนะครับดังนั้นเหลือเจ็ดนิ้วเนี่ยครับเพื่อนๆนะครับ นะครับที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับใครที่อยากจะสะสมปีหกสี่นะครับห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วนะครับส่วนเก้านิ้วตอนนี้นี่โอ้เจอน้อยนะครับแล้วก็ราคาสูงนะครับผมได้ราคาหลุดมาแล้วก็แบ่งปันให้กับลูกค้าที่ทักมาพอดีนะครับไม่ได้เจาะจงไว้ให้ใครนะครับ ส่วนเจ็ดนิ้วนี่ เอามา เผื่อเลยนะครับผมขอให้เร็วนิดนึงครับไม่งั้นหมดแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ นะครับของหายากนะครับลายแบบนี้นะครับ นี่ก็ของหายากนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับหรือพระราชมงคลวัชราจารย์ จงบุปรักษาและดลบันดาลเพื่อนๆนะครับมีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสิปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม